สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ จะพามา วัดไล่ ดูนะครับว่าอันไหนมันเป็น ไฟเข้า อันไหนมันเป็น speed หนึ่ง speed สอง speed สามนะครับผม หลังจากที่เราได้มอเตอร์มาใหม่นะครับ อันดับแรกเราก็ตั้งมิเตอร์ ไปที่ย่านวัดโอห์มนะครับเนี่ยครับ อ่า ของบ้านหม้อเขาจะพันสีแดงนะครับ เป็น ไฟตรงนะครับผม ช่างต๋องก็จะวัดให้ดูก่อนนะครับ สีขาวนี่ก็จะเป็น C นะครับ ถ้า C อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ สีเขียวนี่ก็จะเป็น speed หนึ่ง สีน้ำเงิน speed สองนะสีดำนี่ก็ speed สามนะครับ ดูนะครับ ช่างต๋องก็ มิเตอร์ ข้างหนึ่งจับไปที่เส้นสีแดงนะครับ ไฟตรงนะครับ แล้วก็วัดสี เขียวนะครับ สีเขียว ก็จะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม โอห์มนะครับ วัดสี นี่ครับ สีน้ำเงิน ก็จะได้ประมาณ สองร้อยสิบเก้า สิบแปด โอห์มนะครับ สิบเก้า โอห์ม สี ดำนะครับ เป็น speed สามนะครับ ก็จะได้โอห์มน้อยลงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม การวัด เทียบสาย ว่า speed หนึ่ง speed สองนะครับ นี่ครับ โอห์มรวมนะครับ ก็วัดที่ไฟตรงกับ C นะครับ ก็จะได้ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า โอห์มนะครับ นี่ครับ จำไว้นะครับ เวลาเราจะวัดหา speed หนึ่ง speed สอง นี่ครับ สีเขียวนะครับ ประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับ สองร้อยหกสิบสาม ห้าสิบสาม โอห์ม หกสิบสาม โอห์มนะครับ สีน้ำเงินก็ มันก็ speed สองก็จะลดลงมานะครับ สองร้อยสิบสาม โอห์ม ถ้าเป็น speed สามนี่ก็ เนี่ยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โอห์มนะครับ นี่ครับ การวัดหา นะครับ คือเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม อย่างนี้นะครับ ถ้าเกียร์สามก็โอห์มก็น้อยลงนะครับ เกียร์หนึ่งโอห์มเยอะ เกียร์สองก็ลดหลังลงมานะครับ ก็ถ้าเป็นโอห์มรวม โอห์มรวมของ ก็ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า แล้ว การวัดโอห์มรวมก็วัด สีแดงกับสีขาวนะครับ ไฟเข้าตรง